พาดหัวข่าวแรกคือปัญหา'เขมรเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสให้ประเทศไทยเนี่ยโดนภาษีทรัมป์ 36% หรือเปล่าเพราะจริงๆนะเวลานี้เนี่ยน้ำมวยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเหลือเวลาเพียงแค่
ค่ะ
2-3 วันเท่านั้นเองนะการบังคับใช้ภาษีตอบโต้หรือว่า
อืม
reciprocal tariff ของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับประเทศไทยนะสำหรับสินค้าไทยที่ส่งไปสหรัฐอเมริกาในอัตรา 36% เนี่ยมันก็จะเริ่มมีผลใช้บังคับแล้วนะแต่ว่าจะปรากฏว่าจนป่านนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัวเลขภาษีจากทางสหรัฐอเมริกานะแล้วก็เดากันไปคาดกันมาว่าตกลงแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ขณะที่รัฐบาลไทยก็โอ๊ยไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเราน่าจะสามารถได้ตัวเลขนะครับที่เกี่ยวข้องกับ เราจะได้ตัวเลขภาษีนะครับเช่นเดียวกับที่ประเทศในอาเซียนได้รับ แต่ว่าไม่พูดถึงนะครับว่าที่ประเทศอาเซียน3ประเทศเขาได้รับเนี่ยนะครับก็เปิดภาษี 0% ให้กับสินค้า Made in USA นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยก็แล้วกันนะครับขณะนี้นะครับขณะที่ปฏิทินนะครับของโลกเนี่ยระบุว่าเป็นวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 หมายความว่าเหลือเวลาเพียงแค่ 3 วันการเริ่มต้นบังคับใช้ภาษีตอบโต้กับประเทศคู่ค้าหรือ reciprocal tariff ของสหรัฐอเมริกาก็จะมีผลใช้บังคับละก็คือจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 พร้อมกันทั่วโลกเป็นต้นไปรวมทั้งประเทศไทยด้วยประเทศไทยที่ณเวลานี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศที่สหรัฐเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศตัวเลขตราภาษีออกมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับประเทศไทยจะต้องโดน 36% ตามที่สหรัฐอเมริกาประกาศไปก่อนหน้านี้ไหม แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะได้ตัวเลขเท่ากับหรือต่ำกว่า 20% นะอย่างที่เวียดนามได้นะครับหรือจะเท่ากับ อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่ได้ไป 19% หรือเปล่านะแล้วก็3ประเทศนี้เราต้องเข้าใจต้องย้ำกันอีกทีนะว่าไอ้ตัวเลขที่3ประเทศนี้เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาด้วยการแลกด้วยการเปิดนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาในตราภาษีศูนย์ทุกรายการอันนี้ต้องขีดเส้นใต้3เส้นนะว่าตราภาษีศูนย์นะครับ 0% เนี่ยทุกรายการส่วนประเทศไทยเนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทีมไทยแลนด์จะไม่ภาษี 0% สำหรับสินค้าสหรัฐที่ส่งเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยเหตุผลก็คือต้องปกป้องเกษตรกรนะครับดังนั้นความหวังของทีมไทยแลนด์ที่หวังว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะได้ภาษีเท่ากับประเทศคู่แข่งในอาเซียนนะแต่ว่าไม่ยอมตอบแทนสหรัฐเหมือนที่3ประเทศเขาตอบแทนด้วยการเปิดภาษี 0% นะครับคนทั่วไปก็มองว่าโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ภาษีในอัตราที่หวังไว้นะครับที่หวังไว้เนี่ยคงจะยากนะนี่คือความกังวลแรกของคนไทยความกังวลของคนทั้งประเทศยกเว้นนักการเมืองและเครือข่ายนักการเมืองที่ทำมาหากินอยู่กับงบประมาณของรัฐบาลแล้วก็ไม่มีส่วนได้เสียกับการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐไม่มีส่วนได้เสียกับอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยและไม่มีส่วนได้เสียกับพนักงานแรงงานและลูกจ้างที่กำลังจะต้องตกงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นแรกส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ความมั่นใจ นะของหลายๆคนเพิ่มมากขึ้นว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ตัวเลขภาษีจากสหรัฐในอัตราที่เท่ากับหรือดีกว่า3ประเทศในอาเซียนนั่นก็คือประเด็นการที่เรากำลังปกป้องอธิปไตยของเราจากการลุกล้ำของเขมรนะคือหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐมีการโพสต์แสดงความเห็นบน Truth Social นะครับอันนี้ก็รู้กันไปหมดแล้วล่ะนะครับโพสต์เรื่องการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาไทยกับเขมรโพสต์แบบไม่มีข้อจริงผมใช้คำว่าข้อจริงนะโพสต์แบบไม่มีข้อจริงเมื่อคืนวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 โพสต์กระทั่งสำนักข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น CNN Reuters Bloomberg BBC Nikkei Asia Times of India Wall Street Journal แล้วก็อีกหลายๆสำนักข่าวนะครับแห่ติดตามเรื่องนี้กันเป็นเรื่องเป็นราวนะแล้วก็รายงานตรงกันว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับผู้นำไทยและผู้นำเขมรนะโดยพูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าหากสองประเทศนี้ยังมีการสู้รบตามแนวชายแดนสหรัฐก็จะยังไม่หรือไม่สามารถที่จะเจรจาเพื่อทำข้อตกลงการค้าหรือผ่อนปรนภาษีนำเข้านะครับที่เรียกว่า reciprocal tariff ให้ได้แล้วก็พร้อมจะบังคับใช้มาตรการภาษี 36% กับประเทศไทยในวันที่ 1 สิงหาคมนี้แน่นอนนะครับว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อยพูดถึงประเด็นนี้แล้วตั้งข้อสังเกตว่า จริงๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีข้อมูลในเรื่องนี้ไม่มากพอแล้วก็ควรที่รับฟังข้อมูลมากกว่านี้จากทีมนะครับฝ่ายความมั่นคงตัวเองก่อนที่จะลงมือโพสต์นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือมีคนไทยที่ไม่พอใจประธานาธิบดีทรัมป์นะครับถึงกับโพสต์นี้ออกมาเพจมาดูครับเห็นไหมครับโพสต์ขึ้นมาเลยบอกทรัมป์ขู่ผู้นำไทยกัมพูชาถ้าไม่หยุดยิงจะไม่เจรจาภาษีคนไทยฝากบอกทรัมป์ว่าถ้าให้ภาษี 0% จะยอมหยุดยิงทันทีแต่ถ้าไม่ให้อย่าเสือนะครับแล้วก็มีการปิดนะไอ้ตัวสุดท้ายว่าผมไม่แน่ใจมันตัวอักษรอะไรประมาณว่านะครับทรัมป์บอกว่าไม่มีสันติภาพก็จะไม่มีการเจรจาการค้านะครับแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะว่าเขารอคอยที่จะกลับมาเจรจาการค้ากับเขมรและไทยอีกครั้งหนึ่งแม้ว่ามันจะไม่เหมาะสมนะครับหรือไม่ก็จะรอหารือจนกว่าการสู้รบจะหยุดลงนะนี่คือข้อกังวลข้อที่2กังวลว่าโอกาสที่ประเทศไทยจะได้ภาษีในระดับที่เท่ากับหรือต่ำกว่า3ประเทศในเพื่อนบ้านอาเซียนมันดูเลือนลางเต็มทีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะภายใต้สถานการณ์ที่เลือนลางเนี่ยสถานการณ์ของผู้ส่งออกและผู้ที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตในเวลานี้เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับพูดคุยเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพูดคุยกับ3คนนะครับ3คนครึ่งกันแล้วกันนะครับก็เขาบอกโอ้โหแย่ดูท่าทางแล้วเพราะแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์โดยสนคจะออกมานะครับป่าวประกาศว่าการส่งออกในช่วงครึ่งปีแรกของประเทศไทยเนี่ยจะไปโลดนะแถมยังมีรัฐมนตรีพาณิชย์ยังมีอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์นะยังอวดอ้างอีกว่านี่เป็นผลงานที่ตัวเองทำไว้นี่เป็นผลงานที่ผมทำไว้นะก่อนที่ผมจะตกเก้าอี้ไป พวกนี้ไม่ใช่ของจริง เพราะของจริงที่ว่าเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นอีก 3-4 วันข้างหน้านี้ แม้ว่านะครับแม้ว่าต่อมาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์จะเพิ่มนะครับจะโพสต์เพิ่มบอกว่าได้มีการคุยกับรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย เป็นการสนทนาที่ดีมาก บอกว่าไทยก็เหมือนกัมพูชา เขาต้องการให้มีการหยุดยิงทันที และต้องการมีสันติภาพนะครับประเทศไทยก็ต้องการมีสันติภาพเหมือนกันนะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าจะส่งข้อความนี้ไปให้นายกเขมรรู้นะครับบอกว่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่คุยกันเสร็จปั๊บไม่ทันสิ้นเสียงของทรัมป์เลยเขมรก็ยิงเข้ามาในประเทศไทยอีกนะนี่คือการไม่รู้ความนะนี่คือการไม่รู้ความของโดนัลด์ทรัมป์ไม่รู้ความไม่รู้เรื่องว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุนน่ะมันโกหกจนเป็นมากกว่านิสัยแล้วนะครับโกหกจนเป็นสันดานประทานโทษนะครับโกหกจนเป็นมากกว่านิสัยแล้วโกหกก็ทั้งทุกประเทศในอาเซียนเขารู้กันหมดแล้วแต่โดนัลด์ทรัมป์ไม่รู้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราในฐานะที่ตัวเล็กกว่าสหรัฐก็ต้องค่อยๆให้ข้อมูลที่แท้จริงนะกับสหรัฐอเมริกาต่อไปนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในแง่มุม ของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยกรณี reciprocal tariff ของไทยจะอยู่ในระดับสูงกว่า3ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยอดีตรัฐมนตรีคลังของไทยรวมทั้งคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็มาตั้งข้อสังเกตไว้นะน่าสนใจมากแต่ว่าผมขออนุญาตหยิบนะข้อสังเกตของคุณกรณ์จาติกวณิชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศไทยพูดไว้ในเพจกรณ์จาติกวณิชอย่างนี้ครับบอกว่ารัฐบาลทักษิณเนี่ยขึ้นต้นมาปั๊บ คุณกรณ์ก็พาดหัวปุ๊บว่ารัฐบาลทักษิณเลยรัฐบาลที่มีแกนนำพรรคเพื่อไทยนายกแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอครับคุณกรณ์นะอ้าวพาดหัวมาก็รัฐบาลทักษิณเลยรัฐบาลทักษิณรัฐบาลฮุนเซนกับความเสี่ยงทั้งสองประเทศจะโดนภาษี 36% โดยคุณกรณ์บอกว่าระหว่างที่ทุกคนเฝ้าติดตามความขัดแย้งกับกัมพูชาเหลือไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการตอบรับข้อเสนอรัฐบาลไทยและรัฐบาลอาเซียนอื่นรวมถึงสิงคโปร์มาเลเซียลาวและกัมพูชายังไงรัฐบาลไทยนะรัฐบาลวงเล็บไทยหวังอยู่ว่าอเมริกาจะพิจารณาเราเหมือนญี่ปุ่นก็คือรับข้อเสนอเปิดตลาดมากขึ้นแต่ไม่ถึง 100% และยอมรับนะครับและยอมลดอัตราภาษีนำเข้าที่เคยประกาศขู่เราไว้ 36% เป็น 20% หรือต่ำกว่าคุณกรณ์บอกว่าคุณกรณ์เนี่ยหวังว่าจะได้ตามนั้นซึ่งถ้าจริงประเทศไทยโดน 20% นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับตรงนี้ขอเสริมคุณกรณ์นิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าคือภาษีนำเข้านะ 20% ที่แม้ประเทศไทยจะแข่งขันกับคู่แข่งในอาเซียนได้แต่สินค้าที่ส่งเข้าสหรัฐเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่สินค้าจากอาเซียนนะเพราะยังมีสินค้าจากประเทศอื่นๆทั่วโลกอีกอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาก็สามารถปิดดีลนะครับภาษีกับทางสหภาพยุโรปได้แล้วสหภาพยุโรปโดนไปเพียงแค่ 15% นะถ้า 15% เนี่ยถ้าต้นทุนสินค้าของเขาสูงกว่าบ้านเราเนี่ยแล้วเขาโดนภาษีแค่ 15% เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วสินค้าของสหภาพยุโรปที่ส่งเข้าไปในขายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะพอๆสินค้าไทยเพราะฉะนั้น Made in EU กับ Made in Thailand เนี่ยเขาจะซื้อสินค้าของใครอันนี้ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับคุณกรณ์เขียนต่อไปอีกว่าพูดตามตรงนะครับคุณกรณ์ผมไม่ง่ายนะเพราะคุณกรณ์บอกว่าเราเนี่ยเกรงว่าเราออกตัวช้าไปเบาไปนะครับเพราะอาจจะเชื่อ ล็อบบี้ยิสต์ที่จ้างมามากไปเวลานี้เราต้องหวังว่าทรัมป์จะไม่พิจารณาเปรียบเทียบข้อเสนอของเรากับของเวียดนามและอินโดนีเซียที่มีการเสนอเปิดตลาดให้สินค้าอเมริกัน 100% ในอัตราภาษีศูนย์นะความเสี่ยงวันนี้ก็คืออเมริกาอาจจะเลือกไม่ตอบรับข้อเสนอรัฐบาลไทยเลยแล้วก็เดินหน้าเก็บภาษีที่ 36% ตั้งแต่วันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 แล้วค่อยรอให้เรายอมเขาเองในภายหลังซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้คุณกรณ์บอกว่าเราจะได้รับผลกระทบแรงมากการส่งออกจะลดลงนะครับการลงทุนหายและการผลิตย้ายไปที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราแทนนะครับแต่หากทรัมป์คิดว่าการประกาศสรุปดีลกับเราจะเป็นผลดีทางการเมืองและเศรษฐกิจให้กับเขาไทยก็อาจจะโชคดีและคุณกรณ์ก็แย่มานิดนึงว่าทรัมป์เองเนี่ยมีปัญหานะครับเรื่อง Epstein File ถามว่า Epstein File ที่คุณกรณ์พูดถึงคืออะไรคือนายคนนี้ใน Epstein เนี่ยนะครับใน Epstein เนี่ยถูกกล่าวหาว่าค้ามนุษย์แล้วอีท่าไหนไม่รู้นะครับปรากฏว่ามีชื่อของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยู่ในแฟ้มประวัติของนายคนนี้ด้วยนะครับอันนี้ว่ากันนะครับไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันดังนั้นคุณกรณ์บอกถ้าทรัมป์สรุปดีลกับประเทศไทยมันก็จะเป็นผลดีทางการเมืองและเศรษฐกิจให้กับเขาผู้คนอาจจะมองว่าการประกาศดีลการค้าเนี่ยทำให้ทรัมป์เนี่ยดูดีแต่ก็มีโอกาสสูงที่ทรัมป์จะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับประเทศไทยเท่าที่รัฐบาลไทยเชื่อเพราะทรัมป์เนี่ยมีภาระที่สำคัญกว่าก็คือการปิดดีลกับ EU นะซึ่งก็ปิดเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ส่วนไทยในยุคนี้แทบไม่อยู่ในสายตาทรัมป์หากตัดสินใจเชือดไก่ให้ลิงดูก็ไม่ได้กระทบอะไรกับตัวทรัมป์มากนักและวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องอยู่กับกัมพูชาอาจจะเป็นการเพิ่มความไม่แน่นอนในแนวทางการตัดสินใจของอเมริกาซึ่งหวังว่าจะไม่นำไปสู่การคงอัตราภาษีไว้ที่ 36% ของทั้งสองประเทศเพื่อไม่เป็นการแสดงออกว่าเข้าข้างใครนะครับเขมรโดน 49% นะครับไทยโดน 36% ไม่ 36% เท่ากันทีนี้หากเป็นเช่นนี้กัมพูชาก็เดือดร้อนแน่เพราะประมาณ 40% ของการส่งออกกัมพูชาเนี่ยส่งไปที่อเมริกาซึ่งส่วนใหญ่คือเสื้อผ้าชุดกีฬาที่สามารถผลิตแทนได้ที่เวียดนามและอินโดนีเซียจึงมีโอกาสที่กระทบกับแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ถึง 800,000 คนส่วนผลกระทบต่อประเทศไทยก็หนักเช่นกันตลาดหุ้นที่เพิ่งปรับขึ้นมา200จุดเป็นด่านแรกรวมทั้งผลต่อเศรษฐกิจต่อการว่าจ้างก็จะตามมาติดๆคุณกรณ์ยังเน้นๆอีกครั้งว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนี่คือสัญญาณที่เตือนให้ประเทศไทยเนี่ยต้องรีบพัฒนาตัวเราเองนะครับแล้วก็บอกว่า5วันสุดท้ายแล้วนะครับ5วันสุดท้ายแล้วนะครับก็คุณกรณ์บอกว่าหวังว่านะครับหวังว่าสิ่งที่นะครับคุณกรณ์กังวลเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นจริงแต่ก็ฝากไว้เพื่อนะครับเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้เตรียมตัวและเตรียมใจลงท้ายแค่นี้ครับลงท้ายทุกคนเนี่ยเตรียมตัวและเตรียมใจกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นอย่างที่คุณกรณ์ว่าไว้ทีนี้ก็ปรากฏว่า เมื่อวานนี้นะครับคุณกอบศักดิ์นะครับดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงเทพแล้วก็ประธานสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือเฟดโก้เนี่ยออกมาประเมินล่าสุดนะซึ่งก็คือวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ว่าหากไทยโดนเก็บภาษีในอัตราที่ 36% จะส่งผลกระทบอย่างหนักโดยเฉพาะภาคการส่งออกที่ไทยเนี่ยพึ่งพาการส่งออกถึง 60% นะของ GDP นะครับซึ่งไทยจะไม่มีรายได้ในอนาคตและจะส่งผลระยะยาวอีกทั้งคู่แข่งในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียเวียดนามญี่ปุ่นจะสามารถปิดดีลในอัตราภาษีที่ 15-20% แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันของบ้านเรา สิ่งที่น่ากลัวดร.กอบศักดิ์พูดคือว่าขณะนี้มีบริษัทหลายแห่งกำลังมองหาประเทศที่ลงทุนซึ่งก็มีเวียดนามอินโดนีเซียแล้วก็ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไทยโดนภาษีเข้าไป 36% เนี่ยนักลงทุนก็คงไม่มาไทยแล้วนะครับเพราะภาษีเนี่ยมันต่างจากเวียดนาม 16% ต่างจากอินโดนีเซียต่างจากฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ 17% นะดังนั้นเนี่ยถ้าไทยถูกเก็บภาษีในอัตรา 25% แต่ถ้าประเทศไทยถูกเก็บในอัตรา 25% ก็เชื่อว่าเอกชนจะสามารถยอมรับได้แม้ว่าจะสูงกว่าประเทศอื่นสัก 5% แต่ก็น่าจะสามารถปรับตัวได้แล้วก็น่าจะส่งผลกระทบบางส่วนต่อภาคการเกษตรแต่สามารถนะครับนำรายได้จากภาคการส่งออกมาช่วยเยียวยาภาคการเกษตรได้นะอย่างไรก็ดีนะครับก็บอกว่ามีข่าวดีจากข้อมูลสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้อันนี้เราก็รายงานไปแล้วนะดร.กอบศักดิ์บอกว่าตัวเลขขอรับการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่า1ล้านล้านบาทก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ10ปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาวนาก็แล้วกันนะครับว่าอย่าให้เขาถอนการลงทุนออกไปทั้งหมดเนี่ยกองเชียร์รัฐบาลเนี่ยบอกเฮ้ยณรงค์รัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมเงินไปแล้วเขาเตรียมเงินช่วยเหลือผู้ที่จะได้รับผลกระทบไปแล้วตั้ง 157,000 ล้านเคาะกันไปแล้วอีก 200,000 ล้านก็กำลังจะไปกู้จากสถาบันการเงินของรัฐกำลังจะมาอีกแถมวันก่อนปลัดคลังก็คือคุณลวรนแสงสนิทบอกว่ามีเงินเตรียมไว้ให้ SME อีก 4-5 หมื่นล้านนะแล้วก็ยังมีอนุนบข.ด้านการผลิตข้าวเนี่ยที่มีรัฐมนตรีเกษตรเป็นประธานก็ยังอนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มอีกไร่ละ 1,200 บาทรวมกับของเดิมที่ไม่จ่าย 1,000 บาทตรงนี้นะครับเข้าใจนะครับเข้าใจจริงๆเข้าใจนะครับแต่ว่าต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะผมเนี่ยเข้าใจแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยกว่าจะเบิกจ่ายได้เนี่ยก็ต้องรอไปโน่นนะครับ1ตุลาคม2568โน่นขณะที่ภาษีทรัมป์เนี่ยกำลังจะมาใน 3-4 วันนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราไปช่วยกันขอดีไหมขอให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเลื่อนการบังคับใช้ภาษี 36% ออกไปหลังวันที่1ตุลาคม2568ดีไหมครับเลื่อนอีกสัก2เดือนเนี่ยน้องมวยคิดว่าทรัมป์จะเลื่อนให้ไหมครับน้องมวยครับ
ดูจากที่ออกมาโพสต์ใน Truth Social แล้วเนี่ย อาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะนะเหมือนกับที่พี่ต้องบอกด้วยว่าเขาเพิ่งจะปิดดีลกับสหภาพยุโรปไปเนี่ยคราวนี้แหละโอ้โหโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกลายเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรฮึกเหิมขึ้นมาอีกเลยกะว่าฉันเอาแน่นอนเห็นไหมเพราะว่าสหภาพยุโรป
อืม อืม ใช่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  ใช่ใช่
27 ประเทศยังยอมฉันแบบนี้เลยเดี๋ยวรอดูนะคะรอดูทีมไทยแลนด์นะนับนิ้วไม่ทันแล้วเพราะว่ามันเหลือไม่กี่วันจริงๆ
ใช่ อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ